มาตรา 231 วรรคแรก การยื่นอุทธรณ์ย่อมไม่เป็นการทุเลาการบังคับตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้น แต่คู่ความที่ยื่นอุทธรณ์อาจยื่นคำขอต่อศาลอุทธรณ์ไม่ว่าเวลาใดๆก่อนพิพากษา โดยทำคำร้องชี้แจงเหตุผลอันสมควรแห่งการขอให้ศาลอุทธรณ์ทุเลาการบังคับไว้ วรรคสอง คำขอเช่นว่านั้นให้ผู้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลชั้นต้นได้จนถึงเวลาที่ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้อุทธรณ์ แต่ภายหลังศาลได้มีคำสั่งเช่นว่านั้นแล้ว ให้ยื่นตรงต่อศาลอุทธรณ์ ถ้าได้ยื่นคำขอต่อศาลชั้นต้น ก็ให้ศาลรีบส่งคำขอนั้นไปยังศาลอุทธรณ์ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินอย่างยิ่ง เมื่อศาลชั้นต้นได้รับคำขอไว้ ก็ให้มีอำนาจทำคำสั่งให้ทุเลาการบังคับ รอคำวินิจฉัยชี้ขาดของศาลอุทธรณ์ในคำขอเช่นว่านั้น วรรคสาม ถ้าผู้อุทธรณ์วางเงินต่อศาลชั้นต้นเป็นจำนวนพอชำระหนี้ตามคำพิพากษารวมทั้งค่าฤชาธรรมเนียมในการฟ้องร้องและการบังคับคดี หรือได้หาประกันมาให้สำหรับเงินชำระเช่นว่านี้จนเป็นที่พอใจของศาลดังที่กล่าวมาแล้วงดการบังคับคดีไว้ดังที่บัญญัติในมาตรา 292 อนุ 1 วรรคสี่ เมื่อได้รับคำขอเช่นว่านี้ ศาลอุทธรณ์จะอนุญาตให้ทุเลาการบังคับไว้ในกรณีที่มีการฉุกเฉิน โดยมิต้องฟังคู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ในกรณีเช่นนี้ให้ถือว่าคำสั่งนี้เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะได้รับฟังคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งภายหลัง ถ้าศาลมีคำสั่งให้ทุเลาการบังคับตามที่ขอ คำสั่งนี้อาจอยู่ภายใต้เงื่อนไขใดๆ หรือไม่ก็ได้ ศาลจะมีคำสั่งให้ผู้อุทธรณ์ ทำทัณฑ์บนว่าจะไม่ยักย้ายจำหน่ายทรัพย์สินของตนในระหว่างอุทธรณ์ หรือให้หาประกันมาให้ศาล พอกับเงินที่ต้องใช้ตามคำพิพากษา หรือจะให้วางเงินจำนวนนั้น ต่อศาลก็ได้ ถ้าผู้อุทธรณ์ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลจะสั่งให้ยึด หรืออายัดทรัพย์สินของผู้อุทธรณ์นั้น และถ้าทรัพย์สิน เช่นว่านั้นหรือ ส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ ศาลอาจมีคำสั่งเอาขายทอดตลาด ถ้าปรากฏว่าการขายนั้นเป็นการจำเป็นและสมควร เพราะทรัพย์สินนั้นมีสภาพเป็น ของเสียได้ง่าย หรือว่าการเก็บรักษาในระหว่างอุทธรณ์ นำไปสู่ความยุ่งยาก หรือจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก มาตรา 232 เมื่อได้รับอุทธรณ์แล้วให้ศาลชั้นต้นตรวจอุทธรณ์และมีคำสั่งให้ส่งหรือปฏิเสธไม่อุทธรณ์นั้นไปยังศาลอุทธรณ์ ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายนี้ ถ้าศาลปฏิเสธไม่ส่งให้ศาลแสดงเหตุที่ไม่ส่งนั้น ไว้ในคำสั่งทุกเรื่องไป ถ้าคู่ความทั้งสองฝ่ายได้ยื่นอุทธรณ์ ศาลจะวินิจฉัยอุทธรณ์ทั้งสอง ฉบับนั้นเป็นฉบับเดียวกันก็ได้ มาตรา 233 ถ้าศาลยอมรับอุทธรณ์และมีความเห็นว่าการอุทธรณ์นั้น คู่ความที่ศาล พิพากษาให้ชนะจะต้องเสียค่าฤชาธรรมเนียมเพิ่ม ให้ศาลมีอำนาจ กำหนด ไว้ในคำสั่งให้ผู้อุทธรณ์นำเงินมาวางศาลอีก ให้พอกับจำนวนค่าฤชาธรรมเนียมซึ่งจะต้องเสียดังกล่าว ตามอัตราที่ใช้บังคับอยู่ในเวลานั้น ก่อนสิ้นระยะเวลาอุทธรณ์หรือภายในระยะเวลาตามที่ศาล จะเห็นสมควรอนุญาต หรือตามแต่ผู้อุทธรณ์จะมีคำขอขึ้นมา ไม่เกิน 15 วันนับแต่สิ้นระยะเวลาอุทธรณ์นั้น ถ้าผู้อุทธรณ์ไม่นำเงิน จำนวนที่กล่าวข้างต้นมาวางศาล ภายในกำหนด เวลาที่กำหนดไว้ให้ศาลยกอุทธรณ์นั้นเสีย มาตรา 324 ถ้าศาลชั้นต้นไม่รับอุทธรณ์ ผู้อุทธรณ์อาจอุทธรณ์คำสั่งนั้นไปยังศาลอุทธรณ์โดยยื่นคำขอเป็นคำร้องต่อศาลชั้นต้น และนำค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวงมาวางศาล และนำเงินมาชำระตามคำพิพากษาหรือหาประกันให้ต่อศาลภายในกำหนด 15 วันนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่ง